นิ่งตากับยาย <laughs> สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ จะได้กลับเมืองไทย เมื่อคืนก็นอนนี่แหละค่ะ นอนอยู่
ไม่ครับ
นอน3 คืนนะคะ นอนที่โรงแรม3 คืน ก็จะกลับแล้วนะคะ เตรียมกระเป๋าแล้วกระเป๋าตากับยายคนสายมัดคนสายมัด
ผู้เดียวในโลก บ่มีหลง
เดี๋ยวจะพาไปไม่ใช่เดี๋ยวหรอก อีกสักหน่อยนะคะ จะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ
สักครู่
อาหาร English breakfast ตอนเช้านะคะ ตอนนี้เรารอรถ son-in-law นะคะรถลูกเขยมารับนะคะ จาก
And me.
Premier Inn
And grandson.
And grandson, son-in-law and grandson เราก็จะไปบ้านญาติแจ็คกี้นะคะ
ว่าเสียงก็จี
วันนี้เราจะเดินไปเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะ จะพาทำแอปเปิลและก็แบล็คเบอร์รี่ crumble ก่อนที่ยายพลอยกับตาเทียนจะกลับไปเมืองไทยนะคะ แถวหมู่บ้านย่านะคะ แถวเมืองที่เป็นบ้านอยู่ โอ้ที่แม่ย่าอยู่นะคะ Come on then อย่าล้มเด้อ <laughs> มันก็ว่านี่ละเนาะ ทางนี้ทางนี้ระวังเด้อเอาละขึ้นเอาขึ้นมาเนี่ย <laughs> เขาตกอยู่จ้ำ
Yeah, because I
Do it fast.
Move ซอ move. Hey. Yeah, she can, she can, she can.
ขึ้นเลยล่ะ
อีกข้างหนึ่งเออจังสันละแต่จังสันละจังสันละ
ไม่บอกดอกแก
ว่าลงนอนไปค่อยๆอย่าไปค่อยๆ
โอ้อย่าดึงนะ
ไปไป push but not too hard,
อย่าดึงอย่าดึงบอกเขา
not too hard, don't too hard. หนีบแน่นๆหนีบแน่นๆอย่าปึงปล่อยหนีบแน่นๆหนีบแน่นๆ <laughs> Go, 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 go.
ถือกระม่วงแล้วเนาะ
นี่
ไปเขาเดียวโอ้ยเขาขึ้นไปนี่บ่แม่นดอกเขาขึ้นนี่สิเขาขึ้นอะไร
แล้วก็ข้ามปีน
ลงแบบไหนเสียวหัวลงหรือเสียวดากลงมา
ต้องข้ามไปทางพุ่น
บ่ลงทางคุณ
ข้ามไปทางพุ่น มันเป็นแนวยาง เอามือจับเสือก
บ่เออ
<coughs> อ่ะยายไปยู่มายายไปยู่มา <laughs> ยายไปยู่ <laughs>
เออเออ
เก็บแบล็คเบอรี่นะคะ
หน่อยแต่ว่างามเนาะแกน
Bad boys.
คุณ
Oh, look up there, look. Oh, Sophie, Matthew, stop like that.
I'm not Sophie.
Stop do like that.
Raspberries.
Blackberry.
Tell you I thought these are raspberries.
Blackberry.
Raspberries.
No, it's not.
Blackberry.
มันบ่แมนมันบ่แมน raspberry มันเป็น blackberry มันสีนี่ซื่อมายายเยอะไหม
No.
Sophie, can you show on your hand as well?
เยอะ เยอะเยอะ อืม เยอะเยอะ
Show, put it down like that, yeah.
อืม
Move back a bit. It's too close. I can't see. Yeah. Yes. Yeah. Okay. จะกลับนะคะ เราจะพายายพลอยทำ apple crumble นะคะ เพิ่งไปเอาแอปเปิลมานะคะ แล้วก็บลูเบอรี่นะคะ
แบล็คเบอร์รี่
โอ้ blackberry blackberry โอ้ยายพลอยเพิ่นท่านสมโบเพิ่นนี่ล่ะเด้ไอ้หยังก็ยายพลอยอันนี้หยังก็
Blackberry.
โอ้ blackberry <laughs> ตอนนี้โซฟีจะทำ crumble นะคะ โดยใช้ plain flour with butter scrub together and some sugar a bit. My your hand.
I don't think sugar's gonna hurt my hand.
Yeah, but just like that. Right.
Maybe a bit too. Maybe that was a bit too.
Yeah, like that. Just a little bit. อันนี้แอปเปิลนะคะ เราหั่นแล้วเรามาต้มนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเดี๋ยวคน We already washed this. Yeah. เราก็ต้มแอปเปิลนะคะธรรมดาต้องใส่cinnamon จะได้หอมนะคะ แต่ว่าไม่มีก็ไม่ใส่ เราก็ใส่แบล็คเบอร์รี่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนว่ามันหวานไหม นี่นะคะเราก็ตักพวกแอปเปิลแล้วก็แบล็คเบอร์รี่ที่เราทำใส่ในนี่แล้วก็จะเข้าอบนะคะ เราก็โรยหน้าด้วย crumble แล้วก็อบค่ะ
เลยตาย
อาหารเที่ยง
ตายสั่งหายเลยต้อง
โหเป็นยังแซ่บนี่ล่ะกินคือกันยังสิล่ะ นี่ล่ะ
มันบ่แซ่บคือมันบ่เบิด
<laughs>
แซ่บคือเหลือแต่ไล่ถ้วย
หมดแล้ว
No crisps.
เรื่องหันเคย
Give us a piece of ham.
นี่นะคะ apple crumble apple and blackberry นะคะ blackberry crumble เดี๋ยวเราจะกินกับคัสตาร์ดนะคะ เอาซิมเบิงตากับยาย apple crumble with
อืม อร่อย
กินพร้อมกัน
หวานมัน หวานมัน
ฮ้อนกับเย็นใส่กัน
อืม
บ่เห็นเย็นเลยบ่
อืมเลย
อืมแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
จะไปส่งแล้วนะคะ จะไปส่งแล้ว จะพาตากับเทียนไป <laughs> จะพาตากับเทียนอีกแล้ว จะพาตาเทียนกับยายพลอยไปส่งที่สนามบินนะ <laughs> ว่าสิเก้าก็ยังบอกผิดอีกอยู่โอ้ยเนาะ
It's strange, isn't it? There's not hardly any traffic on.
ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินฮีทโธรว์นะคะ Terminal 2 เราก็จะไปจอดตรงที่ Short Stay Passenger
Here we go.
Yeah กำลังมาส่งตากับยายนะคะ ส่งตากับยายนะคะ สนามบินตรงโน้น เขาบอกให้เข้าไป จะกลับแล้วนะคะ
บายขอบคุณมากๆ
9, 8 o'clock, the sun will be gone. Oh, that's early, isn't it?
ตอนนี้ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วนะคะ ไปส่งตะเทียนกับยายพลอยเสร็จแล้วเรากำลังเดินทางกลับบ้านญาติแจ็คกี้
Zoom in on the sunset.
Yeah, 2 seconds then. คิดถึงตะเทียนกับยายพลอยนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วพรุ่งนี้เราคุยกันนะคะ ถึงเมืองไทยแล้วโทรหา รักพ่อรักแม่มากค่ะ